Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข ช่วงชีวิตที่มีความสุข
ค่ะ เล็งยังไงคะตัวอสังหาพฤกษาตัวนี้ค่ะ
โอ้
ค่ะ Accident เดี๋ยวแป๊บ
ครับ
เดี๋ยวอีกทีนะปิง
ครับ ครับครับ
ทาง
คือมันจะมีตัว CK ใช่ไหมครับรับเหมาก่อสร้างอีกตัวหนึ่งที่เรามองคือกลุ่มอสังหาเนี่ยมันน่าเก็บเพราะว่ามันค่อนข้าง
ค่ะ
bottom เนี่ยก็คือตัวพฤกษา พอโดยเฉพาะพฤกษาเนี่ยที่ชอบเพราะว่าไตรมาส 2นี้เนี่ยเราสามารถเก็งกำไรเรื่องผลประกอบการได้นะครับคือภาพรวมของกลุ่มอสังหาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีผลประกอบการในงวดไตรมาส 2เนี่ยแข็งแกร่ง นะครับเพราะว่ายอดโอนในไตรมาส 2เนี่ยโดยภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยมันดีกว่าตอนไตรมาส 1เนี่ยเกือบเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัยแล้วในแง่ของการรายงานงบนะครับซึ่งตัวที่ผมมองว่ามันอยู่ในโซน bottom แล้วเราน่าตกปลาของถูกเนี่ยก็น่าจะเป็นพฤกษานะครับพฤกษาเนี่ยไฮไลท์สำคัญเนี่ยมันก็น่าจะมาจากในช่วงของ ไตรมาส 2ไตรมาส 3ไตรมาส 4เนี่ยมันจะเริ่มมีการโอนคอนโดกว่า11 13โครงการ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนรายได้ในปีนี้ที่เราประเมินไว้ที่
ค่ะ
4.6 หมื่นล้านบาทได้ นะครับเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
4.6 หมื่นล้านบาทเนี่ยมันมาจาก backlog ที่รองรับเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆตอนนี้เนี่ยมีรองรับในปีนี้อยู่แล้ว 2.3 หมื่นล้านนะครับก็คิดว่าไม่มีปัญหาสำหรับรายได้ที่เราประเมิน 4.6 หมื่นล้านนะครับ
อืมค่ะเอ๊ะทำไมกลุ่มทำไมถึงเลือกพฤกษามาถึงไม่เลือกตัวอื่นยังไงคะ
คือในส่วนของพฤกษาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับก่อนว่า PE ณ ปัจจุบันเนี่ยต่ำมากนะครับก็คือรายได้ของพฤกษาแต่ละปีเนี่ยมันเกินกว่า 20,000 ล้านนะครับในแง่ของเกณฑ์คุณภาพเนี่ยถ้ารายได้เกินกว่า 20,000 ล้านเนี่ย PE เราก็ควรต้องเทรดอยู่ในกรอบประมาณสัก 12-15 เท่าแต่ณปัจจุบันเนี่ยพฤกษาเนี่ยเทรดกันอยู่ PE เพียงแค่ 8 เท่า นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่มันมีความถูกอย่างที่2เนี่ย
อ๋อ
backlog ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากกว่า 2.3 หมื่นล้านอันนี้มันค่อนข้างที่จะ confirm รายได้อยู่พอสมควรนะครับแล้วล่าสุดเนี่ย Pre-sale แม้ว่าในงวดไตรมาส 2อาจจะทำได้แค่หมื่นล้านเศษเนี่ย ว่า ครึ่งปีแรกเนี่ยปรากฏว่าทำได้ 20,000 กว่าล้านซึ่งมันกิน ไปกว่า 50% กว่าที่เราคาดการณ์แล้วเพราะฉะนั้นยอด Pre-sale ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าเรายังกำลังอยู่ในโหมดของดอกเบี้ยต่ำแล้วไตรมาส 3ไตรมาส 4เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นช่วง high ของการขายบ้าน นะเพราะฉะนั้นอ่ะอย่างแรก Pre-sale ไม่น่ามีปัญหา backlog ก็มีรองรับแล้วก็การโอนเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างส่วนใหญ่แล้วพฤกษาจะเป็นบ้านขนาดกลางกับเน้นขนาดกลางกับระดับล่าง
ค่ะ
การก่อสร้างในทุกวันนี้เร็วมากเพราะมีโรงงาน Precast เปิดใหม่ขึ้นมาแต่เดิมเนี่ยใช้เวลา80กว่าวันในการสร้างเสร็จตอนนี้เหลือแค่70กว่าวันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
key อันหนึ่งที่จะทำให้การโอนไม่มีปัญหา แต่ว่าอาจจะติดอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือเนี่ย margin เนี่ยมันไม่สูงเท่ากับเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมีการเร่งลดราคานะครับเพื่อปิดยอดขายเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีเขาก็เร่งลดราคาแล้วก็ปิดยอดขายไปนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่กดดัน
ค่ะ
margin อยู่พอสมควรนะครับนั้นโดยภาพรวมเราเลยคิดว่า
อืม
พฤกษาเนี่ยถ้าในแง่ของมิติต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแกร่ง
ค่ะ
ถ้าจะเก็บเพื่อของถูกเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ดีเวเดน 4% นะครับ
dividend ของเขาคือ 4% เหรอคะ
คิดประมาณปีนี้ที่ 4% ครับ
อ๋อแล้ว เมื่อกี้ปิงพูดถึงในส่วนของ margin ของเขาลดลงเพราะว่าเขาลดราคา
ครับ
margin ตรงไหนที่จะทำให้อสังหากำไรดีฮะ rate ของเขาอะเฉลี่ย
คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ย gross margin เป็นสิ่งสำคัญมากเป็น key ที่เราต้องดูเรื่องแรกเลยของกลุ่มอสังหานะครับแต่ว่าปีนี้เราต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพในการทำกำไรอาจจะไม่สูงมากนักนะครับ
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยเราประเมินกำไรปีนี้อยู่ที่ประมาณสัก 6.4 พันล้านบาทเท่านั้นนะครับซึ่งสาเหตุที่
อืม
margin มันต่ำก็อย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปว่ามันก็สอดรับกับสภาพเศรษฐกิจที่มันมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พฤกษาตอนนี้กำลังทำก็คือหนึ่งเร่งโปรโมชั่นนะครับ
กำไร ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาหรือลดแลกแจกแถมแล้วแม้กระทั่งการลดราคา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกดดัน margin อยู่พอสมควรนะครับแต่เดิมเนี่ย ตัว non profit margin อาจจะมีประมาณสัก 15% อาจจะเหลือสักประมาณ 12-13% นะครับหรือต่ำกว่านั้นนะครับ
อ๋อค่ะแล้วปัญหาในเรื่องราวของธุรกิจกลุ่มนี้ในแง่ของเขาเรียกว่ากำลังซื้อโหดแล้วก็
คือถ้าปัจจัยเสี่ยงตอนนี้เนี่ยที่มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าการปล่อยสินเชื่อของกลุ่มธนาคารพาณิชย์มีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดยอด
ค่ะ
rejection rate เนี่ยที่มันสูงได้นะครับซึ่งโดยเฉพาะพฤกษาเนี่ยเน้นระดับกลางระดับล่างถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเกิด
อืม
rejection rate เนี่ยมันสูงโดยธรรมชาติอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงของพฤกษานะครับ
ค่ะ อ๋อคือไม่สามารถ ขอเงินกู้ขอสินเชื่อผ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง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 ครับก็คือยิ่งสภาพเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ยิ่งระมัดระวังถูกไหมครับถ้า
อ๋อ ค่ะ
รายได้ของผู้กู้ไม่ดีมากพอเนี่ยโอกาสถูกปฏิเสธมันดีนะครับ
อืมค่ะก็ตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าความเสี่ยงของธุรกิจทั้งธุรกิจเลยหรือเปล่าของกลุ่มนี้
ก็เป็นความเสี่ยงของตัวพฤกษานะครับที่อาจจะทำให้โอเนี่ยไม่เป็นไปตามอย่างที่คาดหวังนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืมค่ะค่ะทีนี้มีอีกนิดหนึ่งขอเติมนิดหน่อยนะฮะในส่วนของสภาพคล่องของหุ้นกลุ่มอสังหา
ครับ ครับ
กลุ่มพวกพฤกษาพวกนี้ยังดูน้อยไปหรือเปล่าคะ
คืออะไรนะครับพี่
สภาพคล่องของราคา ตัวจำนวนหุ้นนะคะที่มีการซื้อขาย
ก็มีผลระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยตัวพฤกษาเองก็เรียกได้ว่าสภาพคล่องอาจจะไม่ได้สูงมากนะถ้าเทียบ
ค่ะ
free float กับอื่นในกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงนะครับถ้ามี free float ที่มากขึ้นเนี่ยจะทำให้มีการซื้อขายที่ดีมากขึ้นอันนี้ก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับพี่
อืม ค่ะ
แต่ว่า ขอเสริมเรื่องนึงได้ไหมฮะเดี๋ยวลืมพูดในแง่ของมูลค่าพื้นฐานก็คือ
เชิญค่ะ
ณปัจจุบันเราเทรดกันที่ PE 8 เท่าแต่อย่างที่ได้แจ้งไปตอนต้นว่าที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะต้องประมาณสัก12 เท่านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไปเอา PE 12 เท่าโดยคิด EPS ณปัจจุบันเนี่ย fair value มันอยู่ที่ประมาณสัก34บาท40 ตังค์ได้นะครับ
อ๋อ
ก็ upside เนี่ยสูงประมาณ 40% แต่ว่าผมว่าเราไม่ได้คาดหวังที่จะไปอะไรขนาดนั้นหรอกขอแค่กลับไป10
โอ้โฮ
เท่าก็หรูละนะครับ
อืมค่ะ ราคาพื้นฐานตาม EPS คือ34บาท
ครับครับ
อ๋อ
Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข